สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใน 120 ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ คุณจะเจอความรักแบบใดนะคะเป็นคลิปอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ หรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะเดี๋ยวนุ่นขออนุญาตเป็นตัวแทนของคุณนะคะ ในการเปิดไพ่นะใน 120 ชั่วโมงนี้นะคะ ต่อจากนี้คุณจะเจอความรักแบบใด คุณได้ Queen of Wands Princess of Pentacles Two of Cups Four of Swords และ Lovers คุณจะเจอความรักแบบใด จะเจอความรักที่มาจากการทำงาน ความรักที่ เวลาเจอกันเนี่ยเหมือนมีพลังงานดึงดูดนะคะ หรือว่าถูกใจซึ่งกันและกัน เวลาสบตากันนะคะ จะรู้สึกว่าเนี่ยคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ หรือคือคนที่ตามหา คุณจะเจอความรักนะคะ จากการที่มีคนแนะนำให้รู้จักหรือการทำงานเนี่ยแหละที่ทำให้เจอกันนะคะ เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะมีความแบบไม่ได้แสดงออกมากนะคะ อาจจะใช้สายตาในการสื่อถึงกันนะคะ รวมถึงเป็นรักแท้ด้วย อาจจะเป็นรักแท้นะคะ รักที่คุณอาจจะเคยวาดฝันไว้หรืออยากจะมีนะคะ มีโอกาสเป็นพลังงานของเนื้อคู่กันนะคะ แต่ตอนเจอกันเนี่ยอาจจะไม่ได้แสดงออกมากนะคะ อาจจะเป็นการนิ่งๆเงียบๆเฉยๆใส่กันซะมากกว่านะคะ แล้วก็ความรักที่คุณเจอเนี่ยมันเหมือนจะมีพันธนาการ มีสัญญา มันเหมือนมีเชือกผูกอ่ะ บางคนรู้สึกเหมือนด้ายแดงอะค่ะ ผูกติดกันนะคะ มันจะรู้สึกผูกพัน มันจะรู้สึกว่าอยากเจอกันอีกนะคะ รู้สึกโหยหานะคะ เหมือนสบตากันแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เลยอ่ะ คนคนนี้เหมือนมีพลังงานดึงดูดกันจังเลยนะคะแล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากห่างจากความสัมพันธ์นี้ หรือว่าไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันห่างจากกัน หรือต่อจากนี้หลังจากที่คุณเจอกันแล้วเนี่ย คุณอาจจะมีช่วงหนึ่งที่ห่างกันนะคะ แต่อาจจะห่างเพราะอะไร ห่างเพราะว่าเขาเองก็มีความรับผิดชอบมีหน้าที่ ส่วนคุณเองก็มีความรับผิดชอบหน้าที่นะคะ อาจจะห่างกันด้วยเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ อาจจะมีความคิดถึงกัน มีความโหยหากันนะคะ พอโหยหายกันพอคิดถึงกันนะคะก็จะเก็บ เรื่องราวของต่างคนเนี่ยต่างจะเก็บเรื่องราวไปจินตนาการไปคิดนะคะแล้วก็วางแผนว่าถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกจะทำอะไรบางคนนะคะฝันถึงกันด้วยนะคะ แล้วก็จะ ไปมุ่งเน้นเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็วาดฝันว่าถ้าได้เจอกันอีกครั้งเนี่ยไม่ว่าจะมีคู่แข่งมากน้อยแค่ไหนก็ตามอ่ะคือคุณจะสู้นะคะกับความสัมพันธ์นี้เพราะอะไรเพราะคุณรู้สึกว่าเหมือนคุณเจอคนที่ผูกพันกันมารู้สึกเจอเหมือนคนที่เป็นอดีตชาติหรือรู้สึกคุ้นเคยกับคนคนนี้นะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีแฟนเก่านะคะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะ คุณจะมั่นใจมั่นคงในความรู้สึกของตัวเองและชัดเจนมากว่าจะต้องเป็นคนนี้นะคะคนที่คุณเลือกอ่ะให้ระวังเรื่องของการหึงหวงกันเกิดขึ้นนะคะหรือคุณอาจจะคิดเรื่องของเขามากจนเกินไปจนทำให้รู้สึกอารมณ์เสียหรือหงุดหงิดใจได้นะคะ แต่ว่าความรักครั้งนี้ ก็มีโอกาสที่ห่างกันไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันอีกแล้วก็มีการมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมีการจบความสัมพันธ์นะคะในรูปแบบเดิมเพื่ออะไรเพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่อาจจะเป็นความรักที่มั่นคงขึ้นชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่อาจจะแบบมีความเป็นส่วนตัวนิดนึงตัวเขาอาจจะแบบว่ามีพื้นที่ส่วนตัวตัวคุณเองก็อาจจะมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะแต่เวลาอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยจะแสดงออกเต็มที่ถึงความรักนะคะ มันจะเป็นความรักที่มาในรูปแบบที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะไม่ได้เป็นแฟนอย่างเดียวนะคะเป็นเพื่อนด้วยนะคะ หรือจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วค่อยเริ่มแปรเปลี่ยนความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถตัดกันได้นะคะหรือในอีก120 ชั่วโมงเนี้ยคุณจะเจอคนเก่าๆในชีวิตนะคะ เพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่าคุณเป็น Empress คุณกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเขาจะต้องกลับเข้ามาในชีวิตคุณหรือเขาคิดถึงคุณมากๆอ่ะหลังจากที่หายไปอ่ะนะคะ มันจะมีการเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นอย่างกระทันหันบางคนอาจจะเจอรักแรกพบ บางคนอาจจะเจอคนเก่า return นะคะจะมีการติดต่อหรือมีใครส่งข้อความหาคุณอย่างกระทันหันด้วยนะคะ คุณจะได้รับความรักนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะแล้วก็มีคนอยากเข้าหาเยอะนะช่วงนี้นะคะ ใน120ชั่วโมงเนี่ยความรักจะนำพาซึ่งเงินทองมาให้คุณด้วยนะหรือถ้าใครทำธุรกิจอะค่ะธุรกิจการงานการเงินจะนำพาซึ่งความรักมาให้คุณนะคะ Give your relationship a change นะคะ จะมีการเปลี่ยนความสัมพันธ์นะคะ จากเดิมอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเนาะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้มันจะแปรเปลี่ยนความสัมพันธ์นะคะ separation ความรักความสัมพันธ์ที่เคยห่างกันที่เคยแยกจากกันนะคะ มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง let your friend help you นะคะ มาในรูปแบบของเพื่อน หรือความรักครั้งนี้อาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อช่วยนะคะ ในความสัมพันธ์ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Stay optimistic about your love life ให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ในรักแท้ ให้เชื่อมั่นของกฎแรงดึงดูด ให้เชื่อมั่นนะคะ ให้อธิษฐานว่ารักของคุณเป็นไปได้ คิดในพลังแง่บวกนะคะ แล้วคุณจะได้รับนะคะ ในความรักบางคนเนี่ยโสดมานาน บางคนไม่เชื่อว่าจะมีความรักแท้อยู่นะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะ ถ้าคุณเฝ้าอธิษฐานนะคะ หรือคุณเชื่อว่ามันมีอยู่จริง มันก็จะมีอยู่จริงนะคะ ใน 120 ชั่วโมงนี้นะคะ คุณอาจจะเจอรักที่คุณไม่คาดฝันก็ได้ รักที่คุณรอคอยหรือตามหามาหลายปีนะคะ รักปาฏิหาริย์หรือใครนะคะที่คุณกำลังรอคอยเขาอยู่เนี่ย เขาอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ ของคุณอีกครั้งก็ได้นะคะ ไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ มันเกิดขึ้นได้เนาะ แล้วมันก็มีโอกาสที่จะเป็นจริงด้วยนะคะ ยังไงนุ่นก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้ คุณพบรักที่ดีนะคะ พบรักที่มีความสุขนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ นุ่นไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย